มีข้ออุปมาอุปไมยดังนี้ เปรียบประหนึ่งว่าแสงพระอาทิตย์ส่องโลกให้สว่างกลางวันในหมู่มนุษย์และสัตว์เมื่อแสงพระอาทิตย์แผ่รัศมีมีกำลังกล้าเต็มที่แล้ว ย่อมขจัดทำลายเสียซึ่งความสว่างของดาราทั้งปวงที่มองเห็นอยู่ในท้องฟ้าในเวลากลางคืนถ้าพระอาทิตย์ปรากฏขึ้นมาแสงดาราคือดาวย่อมดับไป นี้เป็นข้ออุปมาฉันใด พระนิพพานธรรมย่อมกำจัดความสว่างของโลกก็ฉันนั้น อีกอุปมาหนึ่งว่าเปรียบเหมือนแสงเทียนที่มนุษย์ติดไฟขึ้นย่อมทำความสว่างขึ้นแก่ตา ถ้าหากมีแสงตะเกียงอันสว่างกล้ามาปรากฏในที่ใกล้แห่งแสงเทียนแสงเทียนนั้นย่อมไม่ปรากฏเสียเลย ถ้าผู้ที่ไม่ได้สังเกตจริงๆแล้วจะเห็นว่าแสงเทียนไม่มีเลยแต่ที่จริงแสงเทียนนั้นคงมีแสงอยู่ตามเดิมแต่มนุษย์ไม่ได้เอาใจใส่ในแสงเทียนนั้นเลยนี้แลฉันใดดวงจิตที่เข้าถึงพระนิพพานธรรมอันสว่าง ย่อมกำจัดแสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์และฤทธิเดชสวรรค์มารพรหมยมโลกมิให้ปรากฏขึ้นในใจได้เพราะเหตุนี้จึงเรียกว่าพระนิพพานศูนย์คือไม่ปรากฏโลกสามเป็นอารมณ์เลยคือใจมิได้เข้าไปสัปปยุตสามนั่นเองคือศูนย์จากโลกต่างหากไม่มีความเกิดแก่เจ็บตายอีกแล้วฉันนั้น